ชาละวันสิงห์ลีโอเที่ยวเป็นแพ็กเกจเป็นนินมาในเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำแดงฝั่งด้านนอก ปะชาดาครับในเที่ยวนี้ครับเรือดีไม่ธรรมดาเขาบอกว่าไม่มาไม่ได้แล้วสนามใหญ่ๆอย่างนี้ในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดจากจังหวัดสระบุรี
ก็ถือว่า
เรือทั้งคู่ นิ่งแล้ว ไม่ มามาแต่เมื่อวานบ่ เออกำลังมาฮอด บ่โอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณทางฝั่งเล่าวฝั่งพุ่นเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง ชาละวันสิงห์เลโออยู่ฝั่งวัดสามพระยาวรวิหารครับ
ออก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 มาแล้ว
โอ้มาแล้วน้ำจุยกระจายฝ่ายฟังกันมาตั้งแต่ต้นสนามหัวเรือเคาะถ่ายเรือเปิดขึ้นมาแล้วเจอฟัดกันในเที่ยวนี้ในเมื่อต้องมาเจอพยัคฆ์หลายผู้ไม่มีวันตายในนามของชาละวันสิงห์ลีโอก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาต่อสู้แล้วเพราะว่าเจอพยัคฆ์หลายไม่มีวันตายเทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางนู้นเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าชาละวันจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายแล้ว
เอาละโว้ยมุมน้ำเงินเขาบอกว่าไอ้สองลำเนี่ยหนึ่งลำต้องไปเข้าชิงแน่นอนแต่จะเป็นไขไหนเมื่อลงน้ำแดงนั่นแก่ชาละวันสิงห์ลีโอไล่บทไล่บีไล่ขยี้ดูที่ว่าเรือจระเข้ลายจากจังหวัดพิจิตรนั้นจะเคี่ยวเป็นเพชรเกตเป็นนินหรือไม่เพราะตอนนี้เรียกว่าต่างคนต่างอัดเข้ามาตีคู่กันมายังกินไม่ลงยังกินกันไม่ลงกับพยักลายไม่มีวันตายในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดไล่กอดไล่กอดไล่กอดนะจ้า
เอาแล้วครับความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอนแต่ดูตามสายตาในขณะนี้เรือดีเทพนรสิงห์แปดแปดผายผายบี้ผายขยี้อยู่ผายบี้ผายเจอยู่ในเมื่อชลวันชลวันจากจังหวัดพิจิตรนายกบุญมีแก้วกระพลตีแรงแสงหนีมาแล้ว
เอาแล้วจะหนีมาแล้วเขาบอกว่างานใหญ่แล้ววิงานใหญ่แล้ววิหัวเรือเสมอกันสมันเกินดูไม่ออกยังบอกไม่ได้แล้วกำลังจะพาตัวเองเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
แน่นอนครับผลการตัดสินครับคณะกรรมการยกธงให้เรือที่ชนะได้แก่เรือในร่องน้ำ แดงครับชลวันสิงห์ลีโอชลวันสิงห์ลีโอครับจากจังหวัดพิจิตรเป็นเรือชนะครับ ต่อไปไปดูสิงห์ปทุมกับเจ้าแม่ประดู่ทองโอ้โหคู่นี้ น่าจับตามองอีกหนึ่งคู่ครับหลังจากนั้นปัญญาปอนำโชคเทพองค์อินขุนศึกรามันกับเจ้าขุนเนนสิงห์นาวาแล้วมาดูในประเภทของอาสวันโบส ในประเภท หญิงครับ ค่อยๆติดตามตามติดกันไปครับ
สิงห์ปทุมไปพ่าย ให้แก่ชลวันสิงห์ลีโอมาในรอบแรกครับ ส่วนเจ้าแม่ประดูทองนั้นพ่ายให้แก่เทพนรสิงห์แปดแปดครับในรอบแรกเที่ยวนี้พ่ายต่อพ่ายมาปะทะกันปะชะดะ เพื่อขึ้นสู่แท่น ในประเภทผู้ชนะรอบต่อไปครับ ลองน้ำแดงสิงห์ปทุม